ไม่รู้ครับดูดตามเพื่อนมาแล้วมันก็ติดมาครับ
มันติดครับ
พี่เขาให้มาลองดู
อร่อย อยากลอง
มันหายใจได้ ตอนแรกก็อยากเท่พอหลังๆมาก็ ติด
เห็นคนอื่น เห็นพ่อพ่อรู้สึกไงถาม ก็บอกว่า มันดีอร่อยดี นานแล้ว ตั้งแต่ผมปสองปสามเขาก็เริ่มดูเห็นพ่อดูแล้วอร่อย
ตั้งแต่ป สี่ ครับ
ตั้งแต่มหนึ่ง
ปหก
หลายปีรู้ว่าจำได้หลายปี
เฮ้ เห็นเขาดูกัน เริ่มแรกก็ดู แล้วในใจอ่ะคิดว่าคนอื่นผู้หญิงคนนั้น เห็นเราดูด หมายเราจะ เราอ่ะคิดว่าในใจผู้หญิงคนนั้น เขาคิดว่าเท่ หล่อ
ไม่ชอบอะค่ะเหม็น
แบบว่าเออคือไม่ชอบเพราะว่านี่เป็นคนที่เป็นภูมิแพ้เลยใช่ไหมแล้วทีนี้แบบพอได้กินปุ๊บไม่ชอบอะรู้สึกว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพเราก็สุขภาพเขา
ไม่โอเคเว้ยไม่โอเคเลยคือคุณสูบบุหรี่ทำไมคุณไม่ไปสูบไกลๆเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของคนสูบบุหรี่อะ จริงๆแล้วเป็นมะเร็งอะน้อยกว่าคนที่นั่งใกล้นะแต่ก่อนอะเคยมีเพื่อนที่เคยสูบบุหรี่มันบอกว่าสูบบุหรี่แล้วหายเครียดแต่ที่จริงไม่เลยหลังจากคุณสูบแล้วอะคุณก็ยังเครียดเท่าเดิม มันไม่มีส่งผลอะไรดีกับ ตัวคุณเลยอะแล้วยิ่งคนใกล้ตัวนะคะทำให้คนใกล้ตัว เจ็บป่วยเป็นโรคมะเร็งอีกอะบางทีอะเราพูดกับคนใกล้ตัวบางทีมันพูดไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าณตอนนั้นเขามีความสุข ตอนสูบมันเท่คนอื่นมองว่าเขาเท่ซึ่งมันเป็นค่านิยมจริงๆ
แต่คนที่ไม่ดูดอย่าไปหาดูดมันเสียสุขภาพ แล้วก็ คนข้างเคียง ร่างกายไม่แข็งแรงเลย
อยากจะ เห็นสังคมไทยเราอะ คิดใหม่อะว่าการสูบบุหรี่แล้วมันเท่มันดีทั้งจริงคุณกำลังจะเอาชีวิตที่เหลือของคุณไปแลกกับมัน